เอาไม้หนึ่งจ้า
หยิบเองเลยลูกบริการตัวเองน้ำจิ้มไม่อยู่ในโถไม่งั้นไม่ได้สั่ง
เป็นอย่างนั้นเนาะ
ถ้าล้างโลกกับลูกสมรู้ร่วมคิด
หนูไม่อยากได้น้ำจิ้มอ่ะแม่
ยำขยงนะจ๊ะนะ ถ้าทิ้งขวดทำไงดีลูก
แม่สแกนจ้า มาแล้วจ้าคุณแม่
เรียกได้ว่ากว่าจะได้กินทั้งทีต้องเหนื่อยก่อน งานนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปน่ารักน่ารักของแม่ค้ากับหญิงสาวรายหนึ่งที่ได้ไปเที่ยวที่แม่กำปอง จังหวัดเชียงใหม่ แล้วได้แวะซื้อของกินที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง แต่ด้วยความน่ารักของแม่ค้าแล้ว ก็เลยเกิดโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ขึ้นครับ จนชาวเน็ตต่างกันเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมาก
เอาไม้หนึ่งจ้า
หยิบเองเลยลูกบริการตัวเองน้ำจิ้มไม่อยู่ในโถไม่งั้นไม่ได้สั่ง
เป็นอย่างนั้นเนาะ
ถ้าล้างโลกกับลูกสมรู้ร่วมคิด
หนูไม่อยากได้น้ำจิ้มอ่ะแม่
ยำขยงนะจ๊ะนะ ถ้าทิ้งขวดทำไงดีลูก
แม่สแกนจ้า มาแล้วจ้าคุณแม่ ไม่ขายแล้ว10 บาทเนาะ
หมาเต้นด้วยหมูหมา
หมา
หมา
นี่จ้า
หมา
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ย Thainews ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ Thainews ออนไลน์ครับ